สวัสดีค่ะ พบกับรายการเอญ่า See You ปังนะคะลิ้นพันค่ะวันนี้ ดูซิว่าวันนี้คือใครเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยค่ะ น้องเอญ่าเองค่ะ วันนี้นะคะน้องเอญ่า เซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะ เพราะวันนี้เนื่องจากที่น้องเอญ่าไม่ได้รีวิวของที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีมานานแล้วนะคะ น้องเอญ่ารีวิวแต่ของที่น้องเอญ่าซื้อมาจาก Shopee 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 นะคะ วันนี้น้องเอญ่าก็จัดให้ทุกคนเลยค่ะ วันนี้น้องเอญ่าจะมารีวิว น้ำเยลลี่ yogurt นะคะ ในรูปยาคูนะคะ ในรูปนี้นะคะน้ำนะ
เหมือนยาคูจริงๆมันเป็นยาคูไหมอ่ะ
เป็นไอซ์โยเกิร์ตนะคะ
ของลอตเต้ มาลองดู ลองรสดั้งเดิมก่อน
ดั้งเดิมก่อนนะคะเขาจะมีรสดั้งเดิมกับรสสตรอเบอรี่นะคะ แกะเลย วันนี้ไม่ต้องใช้การตัดต่อนะคะ ไป กินเหมือนยาคู
นมเปรี้ยวแล้วกันอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นก็ได้
ยาคู
เฮ้ยบีทาเก้นก็กลิ่นคล้ายๆอย่างนี้ป่ะ
นึกสภาพ yogurt ผสมยาคู นี่อร่อยนะ อร่อยนะคะทุกคน มันก็อะไรอยู่อะค่ะ แต่ว่ามันจะแปลกๆตรงที่มีกลิ่นตอนแรกนะคะกลิ่นยาคูโอ้โหมาเต็มเลย สักพักกลิ่น yogurt ค่อยเข้ามา มันทำให้งง ไม่รู้จะจับรสชาติอะไรดีนะคะ
บีบที่บีบใส่ปากที่เป็นไงคะ โอ้โหฮลัก เป็นยังไงคะ โอ้มีเลอด้วยครับ โอ้จะพ่นไหมคะ อ่ะไม่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง คนดูก็ยังไม่เห็นเลยเป็นน้ำหรือเป็นเยลลี่หรือเป็นยังไง อ่ะกินให้ดูให้รู้เร็ว ไหน อ๋อเป็นแค่น้ำว้าย อุ้ยอุ้ยหยดใหญ่เลย อ๋อเป็นแค่น้ำเหรอคะ เหรอคะมันไม่ได้เป็นเยลลี่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม มันน้ำเหมือนยาคูเลยค่ะ เหมือนยาคูที่แบบ
ฝืดๆแล้วตอนนี้
จางๆหน่อยอ่ะ ต่อไป
<laughs> ต่อไปนะคะรสสตรอเบอรี่ค่ะ ไม่กล้ากินแล้ว <laughs> กลิ่นหอมอ่ะแม่ลองดมกลิ่นดู
หอมสตรอเบอรี่
กลิ่นคุ้นๆแฮะ เย็น
จริงถ้าแค่ช่องฟิตมันจะอร่อยไหมวะ
เขาบอกว่า ice yogurt ต้องแช่เย็น
ค่ะ
ก็อร่อยนะทุกคน กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่อ๋อของ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนไอติมเครื่องสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ยังไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือที่เมืองไทยก็มีขายนะคะ เพราะว่านี่ เป็นภาษาไทยค่ะข้างหลัง นะคะหันมาที่คะมันจะโฟกัสให้ดู
ไม่เนียนนะจ๊ะไม่เนียน
นิ่ง เอาเป็นว่าโฟกัสไม่ได้ เพราะมันนิ่งไม่นิ่งนะคะ แต่ว่ามันมีภาษาไทยนะคะมีภาษาไทยก็คือในเมืองไทยก็มีขายแหละนะคะ แบบนี้นะคะก็ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปได้นะคะ
แต่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปเราไม่เห็นเลยนะแม่
เอาเป็นว่าสอง อันนี้เอญ่าให้คะแนนอันไหนยังไงเท่าไหร่เต็ม10นะคะ
อันนี้7คะแนน ส่วนอันนี้5คะแนนค่ะ
ทำไมอะ ทำไมอะรสตั้งเดิมนั่นกันจะเคลียร์กว่าสิ
ไม่รู้รู้สึกอิ่มเลย
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ เราคิดว่ามันจะเป็นเจลลี่เนาะแต่ปรากฏว่าก็คือเป็นเหมือนนมเปรี้ยวธรรมดานี่เองค่ะ แค่อยู่ในซูปซองเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจริงๆกินยาคูลท์หรือกินแบบบิดเอยอะไรนะ
กินบีทาเก้นหรือยาคูยังดีกว่านี้ค่ะ
ก็น่าจะโอเค <laughs> ก็น่าจะโอเค
อย่าไปหาซื้อกันนะคะ ขอร้องค่ะ
เอ้า เดี๋ยวเจ้าของแบรนด์เขาก็ว่าเอานะ
โอ้
ตัดต่อออกตรงนี้เนี่ย
ตัดตัดตัดติดติด
<laughs> ซื้อได้ ซื้อได้ เดี๋ยวเขาไม่จ้างเรานะ โอเคไหมอ่ะ วันนี้เอญ่าซื้อมาเอง รีวิว สรุปว่า
อันนี้ชนะเลิศค่ะ
ชมพูชนะเลิศเพราะไม่ค่อยมีหากินยากกว่านะคะ โอเค อ่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วน้องเอญ่าขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอญ่าด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆเมายาคูแล้ว
อ้าว
<laughs> ไม่ปรึกษา
กินให้หมดไปเลย
น้องเอญ่าก็ไม่ได้รีวิวของที่มาจากซูเปอร์เกาหลีนะคะ
ซุปเปอร์อะไรนะ
ซูเปอร์เกาหลีซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีนะคะ cut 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 ค่ะ เนื่องจากน้องเอญ่านะคะ ไม่ได้ รีวิวของที่ซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลี